การมี IQ สูงช่วยให้คุณเอาตัวรอดได้ เผชิญกับปัญหาเฉพาะหน้าได้ โดยต้องมีข้อแม้ด้วยว่ากำลังมีอารมณ์อยากเผชิญ EQ หรือ Emotional Quotient คือระดับเชาวอารมณ์ ชี้วัดว่าคุณเป็นฝ่ายควบคุมอารมณ์ได้ดีเพียงใด หรือตกเป็นฝ่ายถูกอารมณ์ควบคุมได้ง่ายแค่ไหน การมี EQ สูงช่วยให้คุณพาใจรอดได้ เย็นพอจะไม่ถูกสถานการณ์เผาใจได้ โดยต้องมีข้อแม้ด้วยว่ากำลังมีสติและสมาธิพอจะเป็นต้นทุนทางความเย็น SQ คือ Spiritual Quotient คือระดับเชาวปัญญา ชี้วัดว่าคุณรู้เหตุแห่งความมืดและความสว่างเพียงใด การมี SQ สูงจึงช่วยให้คุณเอาตัวรอดจากปวงปัญหา ตลอดจนพาใจพ้นต้นเหตุทุกข์ได้อย่างถาวร ถ้าแก้ปมถูกจุดจริงก็รอดแล้วรอดเลย ไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆอีก ความคิดที่ชาญฉลาดอาจดูน่าอัศจรรย์ใจราวกับปาฏิหาริย์บันดาลเงินทองกองโต สร้างงานสร้างอาณาจักรได้ยิ่งใหญ่เหลือเชื่อ ราวกับมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในหัว แท้จริงแล้วปาฏิหาริย์ทางความคิดเกิดจากนิสัยช่างคิดอย่างมีเป้าหมายแจ่มชัด กระทั่งใจเป็นสมาธิหนักแน่นอยู่กับเป้าหมายที่เลือก ก่อพลังแห่งเหตุผลได้แรงพอให้พุ่งเข้าเป้าได้สำเร็จเสมอ ตั้งเป้าเท่ากับตั้งทิศให้คิดอย่างฉลาด ที่คนเราคิดไม่ได้ คิดไม่เป็น คิดผิดเห็นพลาด หรือกระทั่งชอบคิดอะไรโง่ๆนั้น มักเกิดจากการไม่ชอบฝึกตั้งเป้าหมาย หรือไม่เคยฝึกสร้างเป้าหมายให้แจ่มชัดขึ้นมาในใจ ใจที่เห็นอะไรไม่แจ่มชัด คือใจที่พร่าเลือน พร้อมซัดส่ายฟุ้งซ่านไร้ทิศทาง จะแปลกอะไร หากผลของความฟุ้งซ่านไร้ทิศทาง คือการตัดสินใจทำอะไรที่โง่เขลาลงไปเสมอๆ ความฉลาดทุกชนิดรวมทั้งคิดเลขเก่ง ถือว่ารวมอยู่ในนั้นหมดแล้ว ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอันเป็นปฐมบทที่จะช่วยให้คุณฉลาดทางความคิด คือใจที่มีความสามารถเห็นเป้าหมาย ท่องไว้ให้ขึ้นใจว่าการเล็งความคิดไปที่เป้าหมาย คือนิมิตหมายของวิธีคิดอย่างฉลาด ถ้าใจเล็งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตประจำวัน ขยันบอกตัวเองว่าจะทำภารกิจเล็กน้อยตรงหน้าให้เสร็จดี เสร็จเร็ว ไม่ปล่อยใจให้วอกแวกไปคิดเรื่องอื่น กระทั่งรู้สึกถึงความเข้มข้นของการตั้งใจทำดี ทำให้เร็ว คุณจะรู้สึกว่าตัวเองโฟกัสกับเป้าหมายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ได้แบบเป็นไปเอง และถึงจุดหนึ่งอาจพบเป้าหมายสูงสุดในชีวิตง่ายๆ โดยไม่ต้องเฟ้นหาแทบพลิกแผ่นดินเหมือนคนทั่วไปที่พากันปล่อยใจตามลมเรื่อยเปื่อยได้ทั้งวัน ชีวิตดีๆของคุณเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายถูก บิลเกตตั้งเป้าเปลี่ยนโลก เป้าหมายของคนคนเดียวที่เมื่อพุ่งชนได้สำเร็จ ผลลัพธ์คือการเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนหลายพันล้าน บิลเกตคือเจ้าของวาทะ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องบนโต๊ะทำงานทุกตัวในบ้านทุกหลัง คำพูดนี้ถ้าใครพูดก่อนปีค.ศ.
1980 ก็คงโดนหัวเราะเยาะ เพราะสมัยนั้นแม้แต่บริษัทคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่อย่าง IBM ยังมองว่าคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ใช้ยาก ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่สมควรได้ใช้งาน แต่บิลเกตพูดคำนี้กับเพื่อนของเขาไว้ตั้งแต่ปีค.ศ. 1977 ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่แจ่มกระจ่างและกระชับ มีพลังเพียงพอจะเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบจริงๆ โจทย์ของเขาก็คือทำอย่างไรให้คอมพิวเตอร์ใช้ง่าย เพื่อให้ชาวบ้านร้านถิ่นทั่วไปมาใช้กันเยอะๆ คำตอบที่ถูกคือต้องมีซอฟต์แวร์จัดการคอมพิวเตอร์ที่ผู้ใช้งานสั่งผ่านรูปภาพกราฟิก และนั่นคือที่มาของระบบปฏิบัติการ ซึ่งทุกวันนี้เรารู้จักกันในนาม Windows นั่นเอง ลือกันในอินเทอร์เน็ตว่า IQ ของบิลเกตสูงถึง 160 แต่บางกระแสก็ว่าถ้าดูจากผลสอบเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดของเขาแล้ว ระดับ IQ ก็น่าจะไม่เกิน 120-140 เท่านั้น แต่จะเถียงกันอย่างไรคงไม่สำคัญกว่าที่ว่า เขาฉลาดขนาดเปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนได้ทั่วโลก จึงสมควรนับว่าฉลาดระดับโลกได้ไม่เก้อเขินเป็นแน่ ที่สำคัญกว่าอะไรอื่นก็คือ หลังจากมีเงินมากกว่าใครในโลก เขาตั้งเป้าจะเอาความฉลาดระดับโลกของเขาไปใช้ในทางกำจัดโรคภัยร้ายแรงในหมู่พลโลกที่ยากจน แค่ตรงนี้ก็ต้องถือว่าความฉลาดของเขาประเสริฐระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัยแล้ว ดังนั้นเรามาเริ่มกันที่ตั้งเป้าเอาสุดยอดวิธีคิด ก็ทำอะไรรู้สึกห่อเหี่ยว ท้อแท้ หมดแรง นี่คือข้อมูลใหม่ที่สำคัญและควรจดจำอย่างยิ่ง แค่คิดเป็นก็เพิ่มพลังชีวิตได้ นั่นเพราะความคิดเป็นคลื่นไฟฟ้าชนิดหนึ่ง เมื่อรวบรวมความคิดได้เข้มข้นพอ ก็มีอิทธิพลถึงขั้นปรับโครงสร้างของสมองได้ เป็นชนวนให้ร่างกายทั้งระบบเปลี่ยนแปลงได้ และที่สุดคือกำหนดชะตาชีวิตใหม่ จากลบเป็นบวก จากไร้พลังเป็นทรงพลังได้จริงๆ เพิ่งมีการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งนับว่าเป็นการค้นพบที่สำคัญมาก เกี่ยวกับอิทธิพลความคิด โดยดร.เดวิด แฮมิลตัน โดยเดวิดนำคนเล่นเปียโนไม่เป็นมาแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ทั้งหมดมีพื้นฐานการศึกษาและสติปัญญาระดับเดียวกัน กลุ่มแรกถูกกำหนดให้ฝึกเล่นเปียโนจริงทุกวันระยะหนึ่ง ประมาณว่าไล่โดเรมีฟาซอนไปเรื่อยๆ ส่วนกลุ่มที่2ได้รับคำสั่งให้คิดเล่นเปียโนในใจ โดยเป็นการไล่โน้ตโดเรมีฟาซอนแบบเดียวกันเป๊ะ ก่อนเข้าร่วมทดลอง คนทั้งสองกลุ่มถูกสแกนสมองไว้เพื่อเป็นข้อมูลอ้างอิง จากนั้นพอคนกลุ่มแรกเริ่มมีกำลังนิ้วในการไล่โดเรมี ก็ทำการสแกนสมองใหม่ โดยโฟกัสส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมนิ้วมือ ผลปรากฏว่าสมองส่วนดังกล่าวมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตามคาด แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ สมองส่วนเดียวกันของคนกลุ่มที่สองได้เจริญเติบโตขึ้นเช่นกัน และเพื่อเป็นการยืนยันผลการทดลอง ดร.เดวิดยังทดลองไปอีกแบบ คราวนี้เป็นการออกกำลังนิ้ว โดยแยกคนออกเป็น2กลุ่มเช่นเคย กลุ่มแรกให้กำคลาย กำคลายไปเรื่อยๆ ส่วนอีกกลุ่มให้ออกกำลังนิ้วปลอมๆ ด้วยการคิดกำคลายอยู่ในใจเฉยๆ หลังจากหลายสัปดาห์ผ่านไป ผลที่น่าอัศจรรย์ใจคือกำลังนิ้วของคนทั้งสองกลุ่มเพิ่มใกล้เคียงกัน กลุ่มแรกเพิ่มขึ้น 53% กลุ่มที่2เพิ่มขึ้น 35% ซึ่งเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญ พอจะบอกว่าความคิดก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้จริง จริงๆแล้วการทดลองของดร.เดวิดไม่ใช่แค่ให้คิดธรรมดา แต่เป็นการคิดระดับสร้างจินตภาพอย่างเป็นสมาธิ กระทั่งสมองถูกหลอกว่าเกิดการเคลื่อนไหวจริง ซึ่งมีผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามที่ประจักษ์กัน นี่คือการยืนยันว่าความคิดหรือจินตนาการอันบันดาลขึ้นด้วยความคิดที่เข้มข้นพอ มีอิทธิพลอย่างเป็นรูปธรรมกับร่างกาย ไม่ว่าสมองหรือกล้ามเนื้อ แม้ไม่ต้องมีผลการทดลองเป็นเครื่องยืนยัน มนุษย์เราก็รู้สึกได้ด้วยตนเองอยู่แล้ว เช่น ตอนเป็นไข้ ถ้าคิดว่ายังไงก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานให้ได้ ร่างกายจะตอบสนองเป็นความรู้สึกแข็งแรงขึ้น มีพละกำลังมากขึ้น แต่ถ้าคิดว่ายังไงก็ไม่ไหวแน่ๆ ต้องนอนนิ่งแย่ๆอยู่อย่างนี้ ร่างกายจะตอบสนองเป็นความรู้สึกอ่อนแอ ไร้เรี่ยวแรง เมื่อทราบว่าพลังจินตภาพมีผลกับร่างกายได้จริง คุณก็อาจคาดหมายได้ว่า ถ้าต้นคอเกร็งปวดเมื่อยอยู่ แล้วนึกในใจบริหารต้นคอสักพัก ความปวดเมื่อยจะหายไป หรืออย่างน้อยก็จะคลายลง คิดเองลองเองง่ายๆ เช่น เมื่อใดที่เมื่อย รู้สึกว่าตัวเองคอเกร็ง ให้นั่งคอตั้งหลังตรง แล้วก้มหน้าให้สุดจนรู้สึกคอยืด เส้นสายคลายตัวลง อย่างน้อยก็นิดหนึ่ง จากนั้นให้ปิดตาลง แล้วนึกในใจ เลียนแบบความรู้สึกที่เกิดจากของจริง จินตนาการว่าค้อมศีรษะลงสุด แล้วเงยขึ้น ตั้งตรง สลับกัน10 ครั้ง เมื่อคุ้นแล้วให้นึกก้มหน้าลงสุดแบบค้างไว้นานๆ เอาสักนาทีหนึ่ง พลังแห่งจินตภาพเป็นเรื่องจริง การคิดนึกบริหารต้นคอของคุณจะต้องช่วยให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นมาแน่ๆ คุณอาจรู้สึกผ่อนคลายต้นคออย่างชัดเจน ระหว่างนึกๆอยู่ หรืออาจจะผ่อนคลายหลังจากจบกระบวนการทั้งหมด และเปิดตาขึ้นแล้ว เมื่อคิดอย่างมีพลังจินตภาพได้ผลเช่นนี้แล้ว คุณย่อมเกิดความเชื่อมั่นแตกต่างไป คือแค่คิดชีวิตก็เริ่มเป็นไปตามนั้น คุณจะพบว่าถ้าคิดแบบให้เกิดจินตภาพได้ ก็มีพลังบันดาลอะไรอะไรได้ตามปรารถนา แม้ไม่ทั้งหมด แต่ก็มากกว่าที่คุณเคยนึก เหมือนคุณมีพลังวิเศษในตัวมาตลอด แต่ไม่เคยค้นพบมัน ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้มัน สิ่งที่ดีคือ นับแต่นี้คุณจะสังเกตและระวังความคิดของตัวเองมากขึ้น เพราะจะรู้สึกชัดขึ้นเรื่อยๆว่า เมื่อคิดนึกหรือพร่ำพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองบ่อยๆ รูปชีวิตก็มีสิทธิ์เป็นไปตามนั้น พูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง ทุกคนย่อมนึกไปเองกันทั้งนั้นว่ารากฐานชีวิตเป็นอย่างไร ก็ต้องรู้สึกนึกคิดตามนั้น หรือพูดง่ายๆว่าเกิดมาเป็นอย่างไร ก็ต้องก้มหน้าก้มตาเป็นไปตามนั้น ดีได้ที่สุดแค่นั้น หรืออย่างมากก็ดีขึ้นได้นิดหน่อย อันนี้ถ้าจะเปลี่ยนความเชื่อแบบไร้เหตุผล ก็ต้องเจาะลึกกันว่ารากฐานชีวิตมาจากไหนกันแน่ หากเชื่อว่ารากฐานชีวิตเป็นเรื่องพรหมลิขิตแก้ไม่ได้ ต้องรอต่อไปว่าพระพรหมท่านจะลิขิตให้รู้สึกหรือนึกคิดอย่างไรอีก ผ่านสถานการณ์ที่จะส่งมาเรื่อยๆวันต่อวัน แต่หากเชื่อว่ารากฐานชีวิตเกิดจากผลแห่งกรรมเก่า คุณจำเป็นต้องเชื่อด้วยว่ากรรมใหม่ช่วยแก้ได้ เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แม้กรรมเก่าไม่ดี แต่กรรมใหม่ดี อะไรๆก็ต้องดีขึ้นได้ หรืออย่างน้อยต้องไม่แย่ลง จะเชื่อเรื่องเกิดมาโดยบังเอิญ เกิดมาตามพรหมลิขิต หรือเกิดมาตามวิบากกรรมตกแต่ง อย่างไรก็ต้องเชื่อตรงกันอยู่อย่างหนึ่ง คือแต่ละคนมีอัตภาพของตนเอง ซึ่งก่อให้เกิดคำถามสำคัญจี้ใจก็คือ มีอัตภาพแบบนี้และคิดจะเอาอะไรจากชีวิตนี้ อัตภาพคือร่างกายแบบนี้ ฐานะแบบนี้ ชะตากรรมแบบนี้ อัตภาพอันได้มาจากกรรมเก่าแบบนี้ เป็นฐานให้เกิดมโนกรรมเกี่ยวกับตนเองแบบนี้ เช่น เมื่อรู้สึกแย่จากฐานะยากจน ก็คิดถึงรูปแบบที่ย่ำแย่ซ้ำซ้อ นั่นสิ ชีวิตมันแย่ และคิดจะเอาอะไรจากชีวิตแย่ๆแบบนี้ นอกเหนือไปจากความรู้สึกย่ำแย่ซ้ำซาก หรืออย่างเช่น ฐานะร่ำรวย ไม่มีปัญหาทางการเงิน แต่มีปัญหาทางสังคม ที่บ้านทะเลาะกันไม่เลิก ใครคุยกับใครเป็นต้องทะเลาะกันตลอด เมื่อฐานเป็นอย่างนี้ คุณจะเอาอะไรจากชีวิตได้บ้าง คุณจะเลือกเป็นคนธรรมดาที่ใช้เวลาวันละครึ่งชั่วโมง ไม่ทำอะไรอย่างอื่นนอกจากนั่งนึกถึงเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นซ้ำซาก หรือจะเลือกเป็นคนที่แตกต่าง ใช้เวลาวันละ5 นาที นั่งนึกถึงภาพของคุณกับที่บ้านยิ้มแย้มพูดจากัน แค่นึกภาพเจาะจงว่าคุณเปิดฉากพูดอย่างไร อีกฝ่ายจึงโต้ตอบกลับมาด้วยสีหน้าสีตาเป็นมิตรได้ ชีวิตก็ดีขึ้นในความรู้สึกของคุณแล้ว กรรมเก่าบันดาลให้ได้มาซึ่งร่างมนุษย์ อันจัดเป็นอัตภาพที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนชะตากรรมมากที่สุดในสังสารวัฏ กรรมใหม่คือการเลือกตัดสินใจโต้ตอบกับชะตากรรม โดยมีมโนกรรมเป็นศูนย์กลาง ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใจต้องคิดก่อนแล้วจึงพูดหรือลงมือทำ และแม้ไม่พูดไม่ทำ ใจก็จัดการบางอย่างกับชีวิตไปแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็นไปในทางทอดหุ่ยให้อะไรอะไรแย่ลง กรรมเก่าตกแต่งให้หน้าตาดี แล้วกรรมใหม่คือการตัดสินใจเอาหน้าตาดีๆนั้นไปหลอกใช้ใคร หรือช่วยเป็นหน้าเป็นตาประชาสัมพันธ์ให้งานกุศลไหนบ้าง กรรมเก่าตกแต่งให้ยากจนข้นแค้น แล้วกรรมใหม่คือการตัดสินใจโกงใครบ้าง หรือพยายามฮึดสู้แบบพร้อมจะล้มลุกคลุกคลานได้สักกี่น้ำ กรรมเก่าตกแต่งชะตาไม่คาดฝันขึ้นมา แล้วกรรมใหม่คือการตัดสินใจโต้ตอบกับเรื่องไม่คาดฝันท่าไหนบ้าง พยายามเปลี่ยนร้ายให้เป็นดี คึกคะนองเปลี่ยนดีให้เป็นร้าย หรือเฉยๆ งอมืองอเท้า รอคนอื่นยื่นมือเข้ามาจัดการแทน ถ้าเข้าใจภาพรวมทั้งหมดจริง คุณจะเห็นค่าของวิธีคิด วิธีมอง และมีเรี่ยวแรง ไม่นึกอยากปล่อยใจให้ทดท้อ หดหู่ ห่อเหี่ยว ในเมื่อตระหนักชัดว่า ความคิดนิ่งง่อย จะกดดันชีวิตให้ง่อยนิ่ง ความคิดเคลื่อนไหวมีสีสัน จะผลักดันให้ชีวิตมีสีสันทุกการเคลื่อนไหว สุดยอดของวิธีคิดในวันนี้คือ คิดตั้งเป้าอะไรก็ได้ ขอแค่ให้คุณมีวันนี้ที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ก้าวหน้ากว่าเมื่อวาน เพิ่มเติมกว่าเมื่อวาน ส่วนสุดแย่ของวิธีคิดประจำวันก็คือ คิดตามความเคยชิน คิดแบบที่ชีวิตสั่งให้คิด คิดแบบที่คนรอบตัวครอบงำให้คิด ไม่ต้องมีเป้าหมายอะไรของตัวเองเลย ตอนที่คิดแบบคนหัวรกวกวนอยู่กับคำไม่กี่คำที่ทำให้ใจร้อนรน ราวกับชีวิตเหลือเวลาน้อย เช่น จะทำยังไงดี จะเอายังไงดี แล้วแล้วเล่าเล่า นาทีนั้นมักมีแต่ทางเลือกโง่ๆอยู่เต็มหัว ถ้าด่วนตัดสินใจอะไรลงไป จึงไม่น่าแปลกใจ หากจะพบในเวลาต่อมาว่า เลือกผิดจริงๆ สุดท้ายก็ผิด ผิดมากหรือผิดน้อย ผิดอย่างไรก็น่าเสียใจทั้งนั้น แต่ตอนคิดแบบคนหัวโล่ง ใจคอเยือกเย็น เป็นอิสระจากความคิดรุ่มเร้า คุณจะเห็นทางออกดีๆเป็นฉากๆ หรือแม้กระทั่งเห็นภาพทางใหม่ที่อาจสร้างสรรค์ขึ้นง่ายๆอีกด้วย เมื่อใจว่างจะรู้สึกเหมือนเหลือเวลาว่างให้คิดได้นานเท่าที่ต้องการ ไม่จำกัดจำเขี่ย ที่สำคัญคือทางเลือกอันแจ่มชัดในใจนั้น แม้มากมายหลายหลากก็เหมือนจะมีแต่ถูกกับถูก ต่างกันก็แค่อันไหนที่ใช่กว่า อันไหนแจ่มชัดกว่าเท่านั้น โดยย่นย่อก็คือ ตอนไหนหัวรก ตอนนั้นพร้อมจะคิดและเลือกทางผิด ตอนไหนหัวโล่ง ตอนนั้นพร้อมจะเห็นภาพที่ถูก เรื่องของเรื่องก็คือ คนเกือบร้อยทั้งร้อย พอใจจะสร้างเหตุให้ตัวเองหัวรก หมกมุ่น ครุ่นคิดซ้ำไปซ้ำมากับอดีต อนาคต และหลายเรื่อง ใจจดจ่ออยู่กับดาราเจ้าโทสะหลายๆคน อยากอ่าน อยากฟังแต่ชีวิตบัดซบของคนดังหลายๆราย อยากเรียน อยากรู้วิธีรวยลัด รวยล้าน หลายๆแบบ ขอให้ได้คิดเถอะ เรื่องอะไรก็ได้ ที่ไม่ทำให้ชีวิตตัวเองเจริญขึ้นจริง เมื่อแน่นทึบด้วยเรื่องมั่ว ไร้ระเบียบ ไร้แก่นสาร ชีวิตจึงเอาแต่เจอทางตันอยู่ในหัว มองเข้าไปในหัวไม่พบอะไรมากกว่าอดีตกับอนาคตลมแล้งของตัวเอง หรือไม่ก็ข่าวข่าว ความคืบหน้าชวนระทึกเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวของชาวบ้าน คงต้องพูดว่าสร้างเหตุให้หัวรกแต่เรียกร้องให้หัวโล่งเป็นวิสัยธรรมดาของคนเหลวไหล เมื่อเล็งเข้ามาในหัวแล้วเห็นศัตรูที่ต้องเอาชนะชีวิตคุณจะเหมือนเห็นเป้าหมายที่ไม่เคยเห็นเช่นเอาอารมณ์อ่อนแอที่ควรเอาชนะเห็นความหงุดหงิดง่ายที่ควรเอาชนะเห็นวิธีคิดเหลวไหลที่ควรเอาชนะทั้งที่เคยเห็นพวกมันเป็นมิตรมาตั้งนานเพียงแค่ชนะอุปสรรคแรกของวันใหม่เช่นความคิดว่าขอนอนต่ออีกนิดหรือขอแช่กับอารมณ์ขี้เกียจอีกหน่อยถ้าผ่านได้ก็เหมือนเป็นชนวนให้มีกำลังใจต่อสู้กับศัตรูในหัวที่เหลืออีกทั้งวันได้คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่มีความคิดเป็นศัตรูของตนเองคอยกลั่นแกล้งไม่ให้ได้ดีมีสุขหรืออีกทีพอมีความทุกข์ก็ปิดกั้นทางออกเสียอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่นรู้ๆอยู่ว่าทำอะไรพูดแบบไหนแล้วคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวจะรู้สึกอึดอัดอยากออกห่างก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปอุตส่าห์พูดต่อไปด้วยความรู้สึกอยากแสดงอำนาจหรือคิดว่าถ้าไม่เป็นฝ่ายข่มเสียก่อนก็มีสิทธิ์เป็นฝ่ายถูกกดขี่ได้หรืออย่างเช่นรู้ทั้งรู้ว่ากำลังเต็มไปด้วยปมทุกข์มีปัญหาทางใจอยู่ชัดๆแต่ก็เฝ้าบอกคนอื่นว่าตัวเองดีอยู่แล้วหรือไม่ก็หลอกตัวเองว่าไม่ต้องแก้ไขอะไรคนอื่นต่างหากที่ต้องปรับปรุงตัวชีวิตตนจะได้ดีขึ้นกว่านี้ หรืออย่างเช่นรู้ด้วยสามัญสำนึกอยู่แล้วว่าถ้าจะแก้ปัญหาให้ลุล่วงได้ด้วยดีควรยกเอาอารมณ์บวกมาเป็นที่ตั้งแต่ในทางปฏิบัติมักสะสมความคิดความเคยชินที่จะตามใจตัวเองในการยกเอาอารมณ์ลบมาเป็นจุดออกตัวจึงเสียนิสัยติดล็อกอยู่กับความคิดทำนองที่ว่าเป็นไงเป็นกัน